ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งกล้วยหอมเขียวนะครับ กล้วยหอมเขียวหรือว่าบ้านเราเอิ้นว่ากล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ กับปลูกไว้ตอนนี้มีอยู่สองเครือนะครับ เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง กล้วยหอมเขียวตัวนี้ผมตัดปีเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ เครือนี้มีอยู่ทั้งหมด เอ่อแปดหวีนะครับผม แปดหวีนะครับ ตัวนี้น่าจะได้สองเดือนกว่าแล้วครับสองเดือนครึ่งนะครับผม น่าจะได้ที่แล้วครับอีกจักประมาณ บ่เกินอาทิตย์นะครับผมก็สิตัดไปบ่มแล้วครับผม บางทีมันก็แตกนะครับนี่ครับ แตกแล้วบางท่านที่ฟังไอ้ท่านผู้รู้นะครับมันบอกว่าที่มันแตกอาจจะเกิดจากสาเหตุ หน้าฝนนะครับน้ำหลายเกินไปนะครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุให้ กล้วยมันแตกนะครับ เพิ่นมีเคล็ดลับคือว่าให้เรากรีดนะครับกรีดตรงกล้วยนะครับกรีดเป็นร่องนะครับ กรีดให้ยางค่ะครับว่า เป็นเทคนิคนะครับบ่ให้ บ่ให้กล้วยมันแตกนะครับ แต่ว่าก็แตกบ่หลายครับมีอยู่สองหน่วยนะครับไปสองลูกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ ตอนแรกผมก็บ่มีความรู้ว่าเอ่อ ระหว่างกล้วยหอมเขียวกับ กล้วยหอมทองนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พอดีท่านผู้รู้เพิ่นบอกว่า จุดสังเกตอย่างแรกนะครับ คือนอนอกล้วยนะครับ กล้วยหอมอ่าเขียวหรือว่ากล้วยคาเวนดิชนะครับ นอมันสิบ่หลายนะครับ มีบ่เกินสี่ห้านอสินะครับ นี่ครับ นี่สังเกตได้ง่าย ผมก็ตัดมาเรื่อยๆมีประมาณนี้ นะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นะครับก็บ่หลาย เดี๋ยวแต่ว่าจุดสังเกตนะครับการเป็นกล้วยหอมทองนี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับผม จุดสังเกตคือนี่ครับ เขาสิขึ้นมาเรียงๆเป็นผืนกันเลยนะครับ คล้ายๆเป็นทรงกลมนะครับ นี่โคนต้นเนาะ พาเบิ่งนี่ครับ หนอเขาจะขึ้นเต็มเลยครับผมนะครับ สิขึ้นเป็นล้อมต้นเลยครับเป็นระเบียบนะครับเป็นทรงวงกลมนะครับทรงวงรีนะครับประมาณนี้ครับ สิมีรอบๆเลยครับผมนี่ฮะ จุดสังเกตนะครับ ท่านผู้รู้เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เลยว่าเออ อันนี้ก็สิแม่นนะครับ ต้นนี้ก็คือเป็นกล้วยหอมทองนั่นเองนะครับนี่ครับ มีหนอรอบๆต้นนะครับผม แต่ว่ากล้วยหอมเขียวมันสิบ่เป็นระเบียบเนาะ สิขึ้นห่างๆแน่แล้วก็ เอ่อนอบ่หลายนะครับผม นี่คือข้อแรก ข้อสอง กล้วยหอมคาเวนดิชหรือกล้วยหอมเขียวเนี่ย เอ่อ เครือเขานะครับสิมีหวีหลายนะครับหวีกับสิประมาณ เจ็ดหวีขึ้นไปนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบก็มีนะครับ ประมาณนี้เลยครับ หวีเขาสียาวใหญ่แล้วก็ลูกผล ผลเขาสีใหญ่นำนะครับผมนี่ครับ สังเกตนะครับลูกใหญ่นะครับสมบูรณ์ อ่าแล้วก็เคสศึกษาอีกแบบหนึ่งนะครับบอกว่า อย่าไปขุดหน่อเป็นอันขาดนะครับ ห้ามขุดหน่อจนกว่าเฮาสิได้ผลผลิตก็คือเฮาสิตัดปีออกนะไอ้ตัดเครือออกนะครับนี่ฮะ ตัดเครือออกจังค่อยสิขุดหน่อไปปลูกได้นะครับ แต่ต้นนี้นะครับนี่ครับเห็นบ่ เป็นเคสศึกษาเลย ผมใจร้อนไปนิดนึงนะครับหน่วยเลยบ่งาม หน่วยมันน้อยนะครับ ถึงสิมีเก้าหวีก็ตามนะครับ หน่วยบ่ใหญ่นะครับบ่งาม เพราะว่าผม ขุดไปนะครับ ประมาณสี่หน่อออกนะครับนี่ครับเอามาปลูก ใจร้อนไปนิดนึงครับ อ่าบ่บ่ได้ศึกษาให้มันละเอียดนะครับ เอามาขุด ประมาณสี่หาหน่อออกไปนะครับ ปรากฏว่าต้นบ่สมบูรณ์นะครับ ลูกออกมาลีบนะครับ เล็กนะครับ ฉะนั้นก็คือนะเป็นกรณีศึกษาแล้วว่า กล้วยหอมเขียวหรือกล้วยหอมทองก็ดี หรือกล้วยชนิดอื่นก็ดี อย่าเพิ่งไปตัดนะครับเอออย่าเพิ่งไปขุดหน่อเอามาปลูกนะครับ ต้องให้เขาได้ผลผลิตก็คือ ตัดเครือออกก่อนนะครับจึงค่อยขุดเอาหน่อไปปลูกได้นะครับ นี่คือ จุดสังเกตนะเนาะ อ่าอย่างง่ายๆคือหนึ่งอ่า กล้วยหอมเขียวกับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง หน่อเขาสิหลาย แล้วก็เขาสิเป็นทรงกลมวงกลมรอบๆต้น กล้วยหอมเขียวอ่าหน่อบ่หลายนะครับ อันที่สองก็คือ กล้วยหอมทอง หวีเขาเครือเขาครับ เครือสิบ่สิบ่หลายนะครับสิอยู่ประมาณเต็มที่ก็อยู่ประมาณบ่เกิน ห้าหกหวีนะครับ ประมาณนี้เต็มที่ก็เจ็ดหวีนะครับ ประมาณนี้ส่วนใหญ่นะ แต่กล้วยหอมเขียวนี่เจ็ดหวีขึ้นไปครับผมนี่ครับ อุดมสมบูรณ์อันนี้ก็แปดนะครับ อันนี้ก็เก้านะครับผม จุดหลักๆที่สังเกตนะครับผม ให้ก็เป็นเออได้ความรู้ผมก็ เป็นเคสศึกษาเนาะ หลายๆอย่างนะครับ นี่คือได้เรียนรู้แล้วก็นำมาปรับปรุงนะครับ สองก็คือเอ่ออีกแบบหนึ่งก็คือบอกเอ่อไว้นะครับคันใบเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเชื้อโรคคือว่าใบมันสิออก คือใบมันจะเป็นเชื้อรานะครับ ให้เราตัดใบออกนะครับ ตัดใบออกให้มัน ต้นส่วนที่มันเป็นเชื้อราใบสีมันสีเหลืองๆเหลืองใหม่ออกนะครับ จะน้อยเดี๋ยวผมก็ตัดอันนี้ออกแล้ว นะครับ เออตัวนี้เป็นกล้วยหอม กล้วยหอมอาจจะเป็นกล้วยหอมเขียวไอ้กล้วยหอมเตี้ยนะครับ พันธุ์เตี้ยนะครับ ได้มาจากเกสาวครับผมเพิ่นแบ่งปันมาให้ครับผม นี่ครับประมาณนี้ เนาะอันนี้หอมทอง อันนี้หอมเขียว วันนี้วันที่สิบเอ็ดผมว่าบ่เกินวันที่สิบห้าผมคือตัดแล้วครับ ไปบ่มนะครับได้ที่แล้วครับสองเดือนครึ่งโดยประมาณแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ใหญ่มากครับผม กล้วยหอมเขียวคาเวนดิชนะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ยังกลับมาแชร์กันได้ครับแบ่งปันประสบการณ์ครับพี่น้อง เพื่อพัฒนาต่อยอดกันไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรียนรู้ไปครับ อันใดครับบ่ฮู้ก็ได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ แบ่งปันกันครับพี่น้อง ท่านใดมีความรู้ใหม่ๆครับ แบ่งปันบอกกล่าวกันได้นะครับผม ยินดีครับผม ครับ สวัสดีครับผม